จุงกะเอาแม่บองปะโอนจ้า ថ្ងៃនេះមកស្ងោរដំឡូងឈៀម สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้มาต้มมันเลือดค่ะ หลายพื้นที่นะคะ ก็จะเรียกแตกต่างกันออกไปนะคะ มันนกเอย มันเลือดนะคะ มันมือเสือม่วงนะคะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ มันข้าวก่ำบ้างแหละ จะเรียกหลายชื่อด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาต้มค่ะ นี่เลยนะคะ เราก็จะต้องล้างก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ไปปอกกันเลยนะคะ นี่เป็นมันมือเสือม่วงนะคะ หรือว่าที่บ้านนะคะ ที่สุรินทร์ก็จะเรียกว่าตันโลงเชียมนั่นเองค่ะ จะออกสีม่วงๆ เนื้อสวยมากเลยค่ะ ปอกปอกปอกนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปต้มกินนะคะ จิ้มกับนะคะ น้ำตาลก็อร่อยนะคะ วันนี้รู้สึกอยากกินค่ะ ก็เลยไปขุดหลังบ้านมานะคะ นี่เลย เนื้อสวยมากค่ะ เป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ปอกนะคะ เราก็จะหั่นนะคะ เป็นชิ้นนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งหม้อนะคะ เดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่ต้มไปเลยนะคะ ก็ประมาณ 10 นาทีได้กินนะคะ ตักออกมาแล้วค่ะ โอ้ ตะโลงเชียมนะคะ ตะโลงเชียมจ้า ที่อื่นเรียกอะไรกันบ้างคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่เลยร้อนๆ นะคะ จิ้มกับน้ำตาลอร่อยมากค่ะ เอาไปทำของหวานก็ได้นะคะ แซ่บหลายเด้อจ้า